สวัสดีครับเจอกันสู่ช่อง
ครับ
Parkmalody EP 2
เอาจริงเลยอันนี้
ไปไหน
หิวน้ำ
EP 2ไปกินน้ำเนื่องจากเราทิ้งท้ายไปแล้วที่แล้วว่าแม่ชนะนะครับผมเพราะฉะนั้นรอบนี้เราจะให้แม่เริ่มต้นใหม่อ่ะเริ่มได้เลยครับกติกาทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับทุกคนเล่นกติกาเดิมได้เลย มา
หม้อข้าว
ห้างสรรพสินค้า
เครื่องใช้ไฟฟ้า
พัดลม
แม่
โซฟา
ร้านเฟอร์นิเจอร์
คนเก็บเงิน
คน ส่งสินค้าคนก็ไปแล้ว
เฮ้ย
ตาย <laughs> ยังไม่ทันเริ่มเลย
คนเก็บเงิน
คนส่งสินค้า
เฮ้ย
ถังขยะ
ถุงดำ 1 2
พลาสติก
ร่ม
น้ำฝน
โอ่ง
ฝา
อ่ะ challenge ดิปั๊ก
ไม่ครับไม่ได้ครับ บิวจังเหี้ย คนหลังมึงอะใช้เล่นเอง
อลูมิเนียม
เหล็ก
เก้าอี้
หวาย
คนแก่
ผมขาว
ความชรา
ความมีมาก่อนอันนี้ปะ
ไม่มี
โรงพยาบาล
คุณหมอไง
ไม่ต้องมาไงเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวปรับแพ้ ไม่ต้องมีคำว่าไงเดี๋ยวจะปรับแพ้ให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนการผ่าตัด
เข็มฉีดยา
ผ้าคลุมเตียง
ศพ
วัด
เจดีย์
กองทราย
<laughs> วนเวียนอยู่ในวัดเดียว
วันสงกรานต์
วัด สาดน้ำ
ตาย
กิริยา
แหมแหมโดนอยู่อะ
สาดน้ำ ขันอาจจะบอกเลย เอาใหม่ขัน
ไป เริ่มใหม่แกโรคสังคัง
สีมาโลชั่น
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด
ยาฆ่าเชื้อ
แผล 1 2 3 สีดำ
สีแดง
อ่ะสีดำสีแดง
เย้ชนะ มึงมั่นใจเหมือนกับแม่มึงได้ดิยี่ท่าเดียวกันเลยเฮ้ยผมชนะแล้ว ไปเดิม
ไอ้บ้าเริ่ม
เออ
อวกาศ
กาแล็กซี่
โอ้ไปไกลแล้ววันนี้
เนี่ย
อวกาศกาแล็กซี่
แล้วไม่มีคนไม่มีความรู้ตั้งไง
ดวงดาว
นี่ ต้นตะวันจารุจินดา
โอ้โห นักแสดง
เพราะอะไร
สมบัติเมธานี
เอาละมึงตายแน่ไอ้ป๊า
อรัญญา
เอาแล้วความเก่า 1
ยากุซ่า
ประเทศญี่ปุ่น
Challenge คันปากเลย
ซามูไร
อืม
กูก็เสียวเหมือนกันเมื่อกี้
ซามูไร
ดาบ
คาตานะ
คืออะไรคาตานะ
Challenge ดิ
มันอะไรเรากูจะเอาเขียวของนั้นน่ะ
Challenge ดิ
เราพูดเด้ไม่ใช่แม่น่ะ
อ้าวพ่อ challenge ดิ challenge ดิ
ไม่รู้
อะไรคาตานะประเทศเลย
คืออะไร เกาหลี
อ่ะ challenge ดิป๊า
challenge ก็ได้นะ
อ่ะเดี๋ยว
คาตานะเป็นคำว่าดาบภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ
ทับศัพท์เลยทับศัพท์เลย
ไม่รู้
แต่พี่มองว่าญี่ปุ่นเป็นเพื่อนกับเกาหลี
ไอ้เหี้ยแบบนี้ก็ได้เหรอ
พ่อไม่ตาย
โอ้โหอ่ะกูตาย
ใช่
เฮ้ยถามก่อน
ใครให้พ่อชนะยกมือ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เอาดิ
โอ้โห
เอาไปชุบ
กูเลือกลูก
เอาไปชุบไปชุบ
ยุคนี้ความถูกต้องมันไม่จำเป็น
โอ้โห
อีกชุ่ม
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ กันไก่เบี้ยว
แกของแพ้ของแพ้
พ่อเริ่มคำใหม่หรือว่าต้องเชื่อมาคำเดิมวะ
ไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อเริ่มใหม่คือเริ่มใหม่เลย
อ่ะพ่อเริ่มใหม่เลยอ่ะ
แต่อย่าซ้ำกับคำที่มันมีอยู่ก่อนอันนี้
อ่ะพ่อเริ่มใหม่
ให้แม่เริ่มดีกว่าให้แม่เริ่ม ทิชชู่กระดาษทิชชู่
ไม่ก่อนเดี๋ยวก่อนเอาจะเอาทิชชู่หรือจะเอากระดาษทิชชู่
เอ้ามันใช้ด้วยกันไม่ได้
ไม่คนอื่นพูดกะจะได้รอดไงถ้าเกิดแม่เอากระดาษทิชชู่
เออ จะเอาคำว่าอะไร
ทิชชู่
ทิชชู่
ทิชชู่ธรรมดา
ผ้าอนามัย
เลือดประจำเดือน
ได้
ผู้หญิง
หัวหนาว
หมวย
อะไรเล่าไม่อยากไป
แม่ หนึ่ง
ขน ไม่เกี่ยวอะไรกันแต่
ตัวยากเลย
เทพลีลาไม่เคยเจอคำศัพท์เหี้ยอย่างเงี้ย
เยี่ยว
เออ กริยาตายซะ
ทำไมไม่ใช่การเบ่งลำเยี่ยว
อ๋อ
อ๋อหมายถึงว่าคือเยี่ยวเลย
ลำเยี่ยว
อ๋อโอเคอ่ะได้อ่ะมันคือเยี่ยวคือน้ำเหลืองๆอ่ะ
กระโถน
คอมฟอร์ต100
กระจู
เอาละ
เฮ้ยซ้ำ
ฮะ
กระจูกับกระโถน
เอ้ยตายซะ
กระโถน
กระจู
แม่มาสู้กับเป็กสักตั้งหนึ่ง มองกล้องไม่ต้องมองหน้าหนู
มองมึงอยู่แหละ
นี่
เริ่มเลย
แม่คิดว่าจะข่มได้เหรอถามจริง
หิน
ก้อนกรวด
ทราย
แก้ว
ถ้วยชาม
แม่
พ่อมึง
เอาคำว่าอะไรมั่ง พ่อมึง นกแก้ว
ต่อจากนกแก้วก็อีเขียวไง
ช่วยแบบเป็นประโยคชัดๆดิ
เออ
อีเขียวไงพ่อมึง
เอาคำว่าอะไร
สีเขียว
ทุ่งหญ้า
สนาม
ทูปะเตมี
วงเวียนใหญ่
กรุงเทพ
ปทุมธานี
ทูปะเตมีกับปทุมธานีปะเหมือนกัน ตายตา
เอาเหรอมันปลากับป่านะ
ไม่ได้ทูปะเตมีไม่ใช่ประเตมี
ตายซะไปชนะไปชนะ อ้ำ หนอนทอด
รถเข็น
พ่อค้า
แม่ขาย
แม่ขายคืออะไร
พ่อขายไม่ขาย
เดี๋ยวนี่
เอาไปเอาไปตลาดตลาดตลาด
เพศหญิง
อ๋อสุนีศรีไพร
อภัยบูรณ์
รถดำ
นี่
เขาฉีก
โตโยต้าวีโก้
มาสด้า
สินทุสร
อ๋อ pexguylife
ดาวเรือง
ชีต้า
โอ้โห
อย่าเบื่อ
Challenge challenge challenge
ชีต้ากับยาเบื่อเกี่ยวข้องไงครับ
ซีต้ากับยาเบื่อเกี่ยวข้องกันยังไงพ่อ
ช่วยอธิบายให้เข้าใจหน่อย
อยากเบื่อไว้เลย
หมากับยาเบื่อนี่มันของคู่กันอยู่แล้ว
แต่ว่าเป๊กไม่ได้พูดถึงหมาทั่วไปไปพูดถึงซีต้า
ใช่
ยาเบื่อจะมาเกี่ยวข้องกับซีต้าได้ยังไง
เหมือนแย่งเวลาแม่ พ่อ
ถ้าเห็นด้วยกับพ่อยกมือ
รักหมาหมดเลย
กระจก
ร้านทวีอลูมิเนียม
เงินสด
สมุด
กระดาษ
หนังสือ
ปากกา
เครื่องเขียน
ไม้บรรทัด
ตู้หนังสือ
ไม่กล้าจะเล่นนะ
เอาสิ
ไม่กล้า
มึงเกี่ยวว่านะ
ไม้บรรทัดไม้บรรทัดเก็บมาตู้หนังสือไงเอาไม้บรรทัดใส่ตู้หนังสือ
Challenge challenge challenge
ไม้บรรทัดใส่ตู้หนังสือไปอ่ะ
ไม่ได้ เสื่อมยังไงกับตู้หนังสือเกี่ยวข้องไง
ไม่เอาไปเก็บไม่เอาไปเก็บ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะไอ้ป้าพูดปลาหมึกพ่อพูดอวกาศเป๊กก็บอกว่าปลาหมึก
เก็บตู้หนังสือได้
ใครเห็นด้วยกับแม่ยกมือ ได้
ตัวหนังสืออะไรก็เก็บได้
เล็บขบ
ชื่อพี่เฮียอะไรวะ
หนึ่ง
พี่เฮียอะไรวะ
สอง
พี่อ้อยพี่อ้อยพี่อ้อย
Challenge challenge challenge
มันชื่ออะไรวะ ดูกันสามคนอ่ะตัดเล็บขบอ่ะ
พี่อ้อยเกี่ยวเฮียอะไรกับเล็บขบ
ชื่อพี่เฮียอะไรวะ
พี่เอื้อมพร เล็บขบต้องพี่เอื้อมพร
เขาชื่อพี่เอื้อมพร
ทำไมไปชนะบ่อยจังเลย
ไม่ challenge ผมขอก่อนลองหาในอินเทอร์เน็ตมีคำว่าพี่อ้อยเล็บขบครับ มีจริง
กูเลย
มีว่ะ
มีจริงมีจริง
พี่อ้อยรักษาเล็บขบ
ไอ้เหี้ยกูว่า เย้
พี่อ้อยรักษาเล็บขบ
ฟื้นคืนชีพ
ตายไปชนะ
คนแรกคือผม โทนี่จ้า
แล้วเหรอ
ช้าง
แม่
สุรินทร์
นิ้งหน่อง
ยี่อะไรวะ
เขาจะรู้ไหมนิ่งหนองอะไร
ก็แล้วแต่ก็ challenge ดิ
ของเล่น
พ่อ
โอ้ใช่เหรอ
ตุ๊กตา
แม่
กตาเหรอนุ่น
ตอสปิติ
นักแสดง
ทาทายัง
เฮ้
จักรยานสีแดง
challenge ก็ได้อะ challenge ก็ได้อะ challenge ก็ได้อะกูยอมตายใจเสียมันของโซโซนะแม่
ท้าทาร้องท้าทารถจักรยานสีแดง
เปิดดูที่มีไหม
มันจักรยานขี่เองไม่มี
กูอยาก challenge เพราะเห็นว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วอยากให้เขามีชีวิตต่อ
อ๋อ เออว่ะ
มึงลองคิดนะจักรยานสีแดงดิ
จริงเหรอมีเหรอ
ได้
เฮ้ยมาจะเก่ามากจนเราไม่ทัน
เฮ้ยจักรยานถ้าเอาไปลงก็ได้
จักรยานสีแดงทาทายัง
เฮ้ยมีจริงว่ะไม่มีผลลัพธ์ว่ะ
เฮ้ยแต่ว่ามีความเกี่ยวข้องคือว่า มีหนังเรื่องภาพยนตร์เรื่องจักรยานสีแดงทาทายังเล่น
นั่นเห็นไหม
จริงเหรอ
เออคุ้นๆน่ะ
เฮ้ย เก่าชิบหาย
มอสกับทาทายัง
เก่ามากไปแข่งเลย
ทาทายังกับมอสเขาเล่นกันสมัยนู้นน่ะ
ตายไอ้ควาย โง่จริง
ไม่เก่ามาก
มีอะไรไป challenge แม่
มึงเอาแหม
คือไปเข้าใจอยู่นะครับ คือไปคิดแล้วแหละว่าแบบมันคือหนังที่ทาทายังเล่นกับมอสเป็นชพาน
ใช่ไหม
ใช่แม่
เขาเล่นกับมอสใช่ไหม
เอ้า
ตอนนั้นเขายังไม่รุ่นอยู่เลย
ชนะแล้วก็ไม่ต้องเก่ง
กดต้องไปกดใครคิดว่าแม่ชนะยกมือขึ้น โอเคครับ
โง่จริงไป challenge เขา
กระเป๋าเดินทาง
สมบัติทัวร์
เบาะลองนั่ง
รถโดยสาร
เจ๊เกียว
กุนเชียง
เกียวที่ไหนขายกุ้งเชียงวะ
แม่ก็ challenge ดิ แม่ก็ challenge ดิ
ปึ้งงีเคียง
ไอ้ฮะ
ปึ้งงี
ปึงงีเฮียง challenge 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 ไม่มีปึงหงีเฮียงกู search เลย
มันมีแต่คำว่าอะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้
มันน่าจะเป็นปึงหงีเชียงสักอย่างอ่ะตาย
ปึ้งงีเชียง
เมื่อกี้เฮียงปึงหงีเฮียง
เมื่อกี้ไม่เฮียง
อ่ะแม่จะพูดเชียงนี่เลย
ไม่ได้
ไม่ว่าปึงหงีเฮียง
อ่ะถ้ามีก็คือจบ ไม่มีมีแต่ปึงหงีเซียง
มีแต่ปึงหงีเชียง
เนี่ยแม่จะพูดแบบนี้แหละ
แต่แม่พูดว่า
เฮียงไง
ตาย
ฟังไม่ดี
ตาย ตาย
บอกคนขายปึ้งเฮียง
ตายตาย
เหลือไปกับพ่อเฮ้ยคู่นี้ใหม่คู่นี้ใหม่
ไปเริ่มต้นด้วยคำว่าปากมดลูก
โอ้ยหามือ
มะเร็ง
อันทะ
ตบลูกหมาก
หยาบคายที่สุด
ขี้เปียก
ความเหม็นอับ
สบู่เหลว
เดตตอล
พื้นสกปรก
บ้านร้าง
ผี
ปอบ
เลือดสด
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ๆผักบุ้งหั่น
คุณจะอธิบายรายละเอียดทำไม
กูเกลียด detail อ่ะ ผักบุ้งเนี่ยไม่ได้นะเต่าวัดโพศพ
โอ้โหมันก็ละเอียดเกิน
กล้วยกล้วย
ลิงหนึ่ง สอง
สวนสัตว์
เขาเขียว
จังหวัดชลบุรี
ร้านอาหารทะเล
อำเภอบางแสน
เขาสามมุก
เขาเขียว
เขาเขียวเขาสามมุก
คนชนะได้แก่พ่อ
บอกแล้วว่าเพื่อเป็นการฝึกความจำให้กับพ่อกับแม่นะครับ
ไม่ใช่แค่คำซ้ำนะเพราะมันผมสัมผัสได้มันมีหลายคำที่อาจจะเป็นคำวิเศษคำอะไรอย่างเงี้ยที่เราอาจจะพูดไปเราปล่อยผ่านไปก็
ใช่
เตือนกันนะเพราะจะได้อ่านแล้วก็แบบเก็บไปศึกษา
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Parkmalody ช่อง pexguylife ด้วยนะครับผม
เดี๋ยว
ติดตาม ช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจติดตาม ช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ